เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by G Style ประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้หารัยังไงเปิดโฉม 5 ทีมอาเซียนมีสิทธิ์จะคว้าตั๋วลุยรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 โดยหลังจากที่การแข่งขันศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกผ่านไปแล้วถึง 4 แมตช์โดยล่าสุดนั้นทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดรวดเหนือทีมชาติไต้หวันส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยเก็บไป 9 แต้มรั้งอันดับที่ 2 ของกลุ่มดีและก็ยังคงมีลุ้นในการเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งก็จะเอาแชมป์เพียงแค่กลุ่มเดียวจากทั้ง 8 กลุ่มในครั้งนี้เพิ่มเติมเท่านั้นสถานการณ์ล่าสุดนะฮะ5ทีมจากอาเซียนมีลุ้นไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียทีมอาเซียนที่มีโอกาสในการจะผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 ฐานะที่เป็นแชมป์กลุ่มประกอบไปด้วยฟิลิปปินส์ไทย มาเลเซีย เวียดนาม และก็สิงคโปร์ โดยมาเลเซียมีสถานการณ์ที่เรียกว่าดีสุดในตอนนี้และฟิลิปปินส์ก็มีโอกาสสูงมากเช่นกัน ส่วนไทย เวียดนาม และก็สิงคโปร์ยังต้องลุ้นอย่างหนักในช่วง2นัดสุดท้ายกับทีมคู่แข่งโดยตรงในกลุ่มในครั้งนี้ โดยกลุ่ม A นะผมจะเป็นฟิลิปปินส์นะฮะ อันดับ 1 แข่ง 4 นัดมี10 แต้ม อันดับ 2 เป็นทาจิกิสถานแข่งไป 4 นัดมี 10 แต้ม อันดับ 3 เป็นติมอร์เลสเต้แข่งไป 4 นัดมี 3 แต้ม และก็อันดับ 4 มันดิฟแข่งไป 4 นัดมี 4 แต้ม ต่อมากลุ่ม B ก็จะเป็นทางด้านของทางฝั่งเลบานอนแข่งไป 4 นัดมี 10 แต้ม เยเมนแข่งไป 4 นัดมี 8 แต้ม บรูไนแข่งไป 4 นัดมี 3 แต้ม ปูตานแข่งไป 4 นัดมี 1 แต้ม กลุ่ม 4 ฮ่องกงแข่งไป 4 นัดมี 8 แต้ม สิงคโปร์แข่งไป 4 นัดมี 8 แต้ม บังกลาเทศแข่งไป 3 นัดมี 2 แต้ม อินเดียแข่งไป 4 นัดมี 2 แต้ม กลุ่ม D เติร์กเมนิสถานแข่งไป 4 นัดมี 9 แต้ม ไทยแข่งไป 4 นัดมี 9 แต้มศรีลังกาแข่งไป 4 นัดมี 5 แต้ม มี 6 แต้ม และก็จีนไทเปแข่งไป 4 นัดมี 0 แต้ม ส่วนกลุ่ม E ก็จะเป็นซีเรียแข่งไป 4 นัดมี 12 แต้ม พม่าแข่งไป 4 นัดมี 6 แต้ม อัฟกานิสถานแข่งไป 4 นัดมี 2 แต้ม และก็ปากีสถานแข่งไป 4 นัดมี 2 แต้มในครั้งนี้ ส่วนต่อมาเป็นกลุ่ม F นะฮะมาเลเซียแข่งไป 4 นัดมี 12 แต้ม เวียดนามแข่งไป 4 นัดมี 9 แต้ม ลาวแข่งไป 3 นัดมี 3 แต้ม และก็เนปาลแข่งไป 4 นัดมี 0 แต้ม ซึ่งการแข่งขันในรอบคัดเลือกรอบที่ 3 ทั้งหมด 6 กลุ่มกรุ๊ป A ถึงกรุ๊ป F โดยแต่ละกลุ่มมีทีมร่วมสาย 4 ทีม ทีมที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 จากรอบคัดเลือกรอบที่ 3 มีทั้งสิ้น 6 ทีม โดยจะคัดเอาเฉพาะทีมชนะนะฮะของแต่ละกลุ่มเท่านั้น ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายทั้ง 6 ทีมนี้ จะไปรวมกับทีม 18 ทีมที่ผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติ จากผลงานในฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ 2 รวมเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียทำให้รอบสุดท้ายมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 24 ทีม เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ โอ้โห ผมว่างานนี้ อย่าว่าแต่ไทยนะผมพม่าเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นทีมที่น่าจับตามองเหมือนกันนะ อยู่อันดับ 2 ของกรุ๊ป E ซึ่งในกลุ่มนั้นมีแต่แข็งๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ซีเรีย อัฟกา ปากีสถาน แต่พม่ายังเป็นที่ 2 อันนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ น่ากลัวอยู่นะ พม่ากลุ่มนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สมาคมประกาศรายชื่อ 30 นักเตะบอลหญิงไทย ชุดล้ำแข้งกับบังกลาเทศ โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ 30 นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดแข่งเกมอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมรายการ Women International Match พบกับทีมชาติบังกลาเทศ วันที่ 27 ตุลาคม ภายใต้การคุมทีมของโค้ชหนึ่งวรทัยศาสตร์ทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอน โดยงานนี้การอุ่นเครื่องแมตช์ดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในการเตรียมความพร้อม ของทัพชบาแก้วก่อนจะสู้ฟุตบอลหญิงซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม โดยรายชื่อ 30 นักเตะฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมีดังต่อไปนี้ เริ่มไปที่ผู้รักษาประตูพนิตาพรหมรัตน์สโมสร BGC บัณฑิตเอเชีย อันดับ 2 เป็นทิชานันท์สดชื่น สโมสร BGC บัณฑิตเอเชีย และอันดับ 3 เป็นโชติมณีทองมงคล สโมสรไทฉิงบรูเวล ส่วนกองหลังก็จะเป็นทางด้านของสุภาพรอินทรประสิทธิ์นะฮะ สโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี ธัญชนกชื่นอารมณ์สโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี ปาริชาติทองรองสโมสรมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC พิญญาพัฒน์กลิ่นคล้ายสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช อุไรพรยงกุลสโมสร BGC บัณฑิตเอเชีย กาญจนาพรแสนคุณสโมสร BGC บัณฑิตเอเชีย สุนิสาสร้างไทยสงฆ์สโมสรสตีลแอเบรียน FC และก็ปณิธาจิรัตนพิบูลสโมสรเกวงซี พิงโจ บิงหนง โดยกองกลางก็จะเป็นปลื้มใจสุนิสวัสดิ์สโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี ชัชวรรณรอดทองสโมสรกรุงเทพ พิธิดามโนวังสโมสรกรุงเทพ ณัฐวรดีปล้ำนาคสโมสร BGC บัณฑิตเอเชีย พิกุลเขื่อนเพชรสโมสร BGC บัณฑิตเอเชีย อรพินแหวนเงินสโมสร BGC บัณฑิตเอเชีย รีแอนรัชสโมสรเบรอัลเบรนฟอร์ชเรดี้ FC พิสมัยสอนใสสโมสรไทเฉิงบรูเวล และ 20 นะผมสิประวันอินตามีสโมสรไทเฉิงบรูเวล ส่วนกองหน้าก็จะมีพัทรนันท์อุปชัยสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี จินันสตาจินันทุยาสโมสรกรุงเทพ ขวัญดาวรินทร์เงินฉลองนพกรสโมสรกรุงเทพธนีการแดงดาสโมสร BGC บัณฑิตเอเชีย กัญญาณัทเชษฐบุตรสโมสร BGC บัณฑิตเอเชีย จิราพรมงคลดีสโมสร กวางสีพิงโจสวรักษ์เพ็งงามสโมสรไทเฉิงบรูเวฟ แมนดิสันเจสแคสทีนสโมสร NC คอเรจ กุลิสตราริมปวนิชสโมสร BGC บัณฑิตเอเชีย และก็นาตาลีโอเซนจากสโมสรเวลลิงตันยูไนเต็ดทั้งนี้นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่มีรายชื่อดังกล่าวนั้น จะเข้าเก็บตัวที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพ กีฬาฟุตบอลทางด้านของฝั่งมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เพื่อเตรียมทำการแข่งขันกันต่อไปสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย พบกับทีมชาติบังกลาเทศ เกมอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคมเวลา 18 นาฬิกา ณ สนามศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมด ถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook FA Thailand ไทยวูเมนฟุตบอลและก็ YouTube ช้างศึกนะ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเอเวอร์สแบกถล่มยับกรอยเชอร์เฟียส 6-0 มิเคลสันลงสำรองในครั้งนี้ โดยเอสฟาเอเวอร์สแบกนะฮะเปิดรังถล่มกรอยเชอร์เฟียส 6-0 ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 เยอรมนี ในฤดูกาล 2025 matchday ที่ 9 เมื่อวันที่ผ่านมา ผลจากเกมดังกล่าวทำให้เอสฟาเอสแบกแข่งไป 9 นัดชนะไป 7 เสมอไป 1 แพ้ไป 1 หมดทั้งหมด 22 แต้มขึ้นไปรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนน ตามมาด้วยชาเก้ 04 อันดับ 2 แข่งไป 9 นัดมีทั้งหมด 21 แต้มด้านนิโคลัส มิเกลสัน แบ็คขวาทีมชาติไทยเกมนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรอง นาทีที่ 65 แทนที่เรสกิสเทอร์ ก่อนจะทำแอสซิสต์ที่ 2 ของตนเองในสีเสื้อของเอเวอร์สแบกซึ่งเป็นประตูให้กับทีมขึ้นนำไป 6-0 ก่อนจะชนะไปด้วยสกอร์ดังกล่าวในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของเอสฟาเอเวอร์สแบกนั้น จะออกไปเยือนอาร์มาเนียบีเรเฟล ในศึกบุนเดสลีกา 2 ในฤดูกาล 2025 นัดที่ 10 วันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ก็เป็นว่างานนี้ฝากไปให้กำลังใจนิโคลัส มิเคลสันกันต่อไปกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้เปิดสถิติจำนวนคนเข้าชมเกมในสนามไทยลีกนัดที่ 8 ซีซั่น 2025 โดยเช็คยอดแฟนบอลที่เข้าชมเกมในสนามฟุตบอล BYD Sea Lion Six League 1 2025 สัปดาห์ที่ 8 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 ตุลาคมที่ผ่านมาทั้งหมด 7 คู่ โดยเกมคู่ที่มีแฟนบอลเข้าชมเกมมากที่สุดก็คือ สนามทรูบีจีสเตเดียม คู่ระหว่าง BG ปทุมเปิดตารางชนะอยุธยา 1-0 เมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา เกมนี้มีแฟนบอลเข้าชม 8.6 พันคน ยอดแฟนบอลเข้าชมเกมในสนามฟุตบอล T1 ในฤดูกาล 2025 สัปดาห์ที่ 8 มวยต่อไปนี้ BG ปทุมชนะอยุธยายูไนเต็ดไป 1-0 ณ สนามทรู BG สเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 8,696 คนชลบุรี FC เสมอสิงห์เชียงราย 1-1 ณ สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 5,338 คน เมืองทองยูไนเต็ดเสมอทรูแบงคอก 0-0 ณ สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 5,178 คน พลังการ FC เสมออุทัยธานี FC 1-1 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีหรือว่าสนามกรีบบัวจำนวนผู้เข้าชม 4,892 คน อาระยอง FC เสมอ PT ประจวบ FC 1-1 ณ สนาม WHA ระยองสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 3,842 คน นครราชสีมามาสด้า FC แพ้การท่าเรือ FC 0-2 ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจำนวนผู้เข้าชม 3,815 คน ราชบุรี FC ชนะลำพูนวอริเออร์ 5-0 สนามราชบุรีสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 3,747 คน ยอดรวมทั้งสิ้น 35,508 คน ส่วนเกมคู่บุรีรัมย์กับสุโขทัยเลื่อนการแข่งขันในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ